ตัดวิดีโอออกบางส่วน วิดีโอส่วนที่เราไม่ต้องการตัดออกได้ยังไง สวัสดีครับ วันนี้ผมรู้และแบ่งปัน จะมาสอน การตัดวิดีโอออกบางส่วน เฉพาะส่วนที่เราไม่อยากใช้นะครับ ตัดออกได้ยังไง วันนี้จะสอนตัดท่อน หัววิดีโอและท่อนท้ายของวิดีโอนะครับ โดยใช้ โปรแกรม VSDC นะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจ ในการทำคลิปวิดีโอออกมาใหม่ๆอีกนะครับ โอเคครับ เริ่มต้นเราก็มาเปิด โปรแกรม VSDC ขึ้นมาเลยนะครับ โอเค นี่คือหน้าตาของ VSDC นะครับ เราก็มา เปิดที่ Blank Project นี่นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้ การตั้งค่าโปรเจกต์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็ จะพิมพ์ตรง Project Title นี่นะครับ เราพิมพ์ว่า ตัด ท่อนตัดวิดีโอ ตัดวิดีโอนี่ดีกว่า ตัดท่อนหัวท่อนท้าย ตัด ท่อน หัว ท่อนท้ายวิดีโอ โอเค อันนี้ชื่อไว้เป็น ชื่อของโปรเจกต์นี่นะครับ ชื่อของวิดีโอนี้นะครับ Resolution นี้ก็ 1280 x 720 พิกเซล หน้าจอก็ 16:9 นะครับ frame rate ก็ 30 frame rate background ก็สีดำนะครับ แล้วก็ Capacity นี้ก็ 100% ก็กดที่ Finish ด้วยนะครับ โอเค นี่คือหน้าตาของโปรแกรมนะครับ แล้วก็มาดูนี่เครื่องมือนี่นะครับ นี่คือเครื่องมือ แถบเครื่องมือทั้งนั้นเลยนะครับเราก็กดตรงนี้ครับ มันจะมี เอา cursor ไปจี้ไว้ตรงนี้มันจะขึ้นมานะครับ เป็น Add Video คือนำวิดีโอเข้ามาครับ Add Video ให้เรากดเข้าไปเลยครับ1ที ครับ เดี๋ยวโปรแกรมก็จะเข้ามานะครับ ต้อง double click ครับ double click ตอนนี้ก็จะนำวิดีโอเข้ามา ผมก็จะกดที่วิดีโอผมได้เตรียมไว้นะครับ วิดีโอที่ผมได้เตรียมไว้ นี่นะครับ รอสักครู่นะครับ เครื่องมันช้าไปหน่อย ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็กดที่โอเคเลยนะครับ ตอนนี้วิดีโอเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามานี่เห็นแล้วครับวิดีโอเข้ามาแล้ว เราจะเปิดพรีวิวดูนะครับ เราจะดูว่าเราจะตัดช่วงไหนของวิดีโอออกนะครับ เปิดได้เลยครับ เปิดพรีวิวตรงนี้นะครับ
I bet someone's out there laughing. Hear it all.
สมมติว่าเราจะตัดท่อนที่มัน กระโดดเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับไปใหม่ละ ท่อนที่มันกระโดดปึ๊กนี่นะ คอมจะช้าหน่อย โอเค ตรงนี้นะครับ ตรงนี้กระโดดนะครับ ผมจะตัดตรงหัวนี้ออกนะครับ ช่วงที่มันกระโดดนี่ครับ มันเลยมาแล้วนะครับท่อนนี้นะฮะ ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ตรง layer ที่หนึ่งทีนะครับ เรามาชี้ที่กรรไกรนี่นะครับ แล้วคลิกเข้าไปนะครับ มันจะมีกรรไกรขึ้นมา3อันนะครับ ให้ดูอันที่อันกลางนะครับ อันกลางมันจะมี รูปกรรไกรแล้วมีใบมีดโกนออกไปข้างซ้าย ข้างซ้ายหมายถึงท่อนนี้นะครับ ท่อนนี้นะครับ ข้างซ้ายที่เขียนว่า trim start เนี่ยนะครับ ให้กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ เห็นไหมตรงนี้ท่อนนี้จะหายไปนะครับ แล้วก็เอา cursor มาไว้ที่เก่าเนี่ยนะครับ แล้วเราก็เลื่อนวิดีโอมา วิดีโอมาชนตรงข้างหน้านี่เลยนะครับ โอเค ท่อนเมื่อกี้เราตัดออกไปแล้วนะครับ ตัดไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแต่ท่อนท้ายนะครับ ที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวดูท่อนท้ายอีกทีครับ ลองพรีวิวดูนะครับมันจะตัดช่วงไหน
Nothing too crazy.
โอเคก่อนที่มันจะมืดนี่นะครับ จะตัดท่อนนี้นะครับ ก่อนที่จะมืดลงนี่ครับ ท่อนนี้จะมืดนะครับ ให้รอแป๊บครับ โปรแกรมจะคอมจะช้าหน่อย นะฮะตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้นะครับให้มาคลิกที่ซ้ายเลยนะครับ คลิกตรง layer นะครับตรง layer แล้วขึ้นมาคลิกตรง รูปกรรไกรเนี่ยนะครับ ก็จะมีรูปกรรไกรขึ้นมา3อันครับ กดตรงกรรไกรอัน ล่างสุดนี่คือ Trim End นี่นะครับหมายถึงว่าอยู่ฝั่งขวานะครับ กดไปหนึ่งทีนะครับ วิดีโอถูกตัดไปแล้วนะครับ ตัดไปแล้วเพราะว่าพอตัดปั๊บมันก็จะลากยาวมาโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็เอา cursor ขึ้นมาไว้ข้างหน้า พอตัดเรียบร้อยแล้วเราก็ บันทึกวิดีโอโดยการ Export Project นี่นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ โปรแกรมก็จะให้เรามาเลือกไฟล์ที่เราจะบันทึกนะครับ เราจะเอาไฟล์อะไรนะครับ ผมจะเอาไฟล์ AVI กดที่ AVI นี่นะครับ แล้วก็มากดตรง Change Name เพื่อจะบันทึก วิดีโอไว้ที่ไฟล์ไหนดี ก็ไปที่ ตัดต่อใหม่นี่นะครับ ตัดต่อใหม่ กดไปนะครับ ก็ กดเซฟตรงนี้เลยนะครับ โอเค แล้วมากดตรง Export Project ตรงนี้นะครับ กดเลยครับ กดแล้วจะมี คำว่า Export ออกมานะครับ แล้วเรามากดที่ Continue ข้างล่างนี้นะครับ ตอนนี้วิดีโอก็เริ่มบันทึกแล้วนะครับ เริ่มบันทึกแล้ว เราก็รอสักครู่นะครับ เพื่อจะ บันทึกวิดีโอนะครับ
Snake Dog Music. Squares. Check M1. Simplicity, oh, true beauty, oh. Simplicity, oh, true beauty, oh. Simplicity, oh, true beauty, oh.
โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มากดที่โอเคนี่นะครับ แล้วก็เราก็มาดู ดูวิดีโอว่าเราเก็บไว้ที่ไหนครับ กดตรง Change Name นี่นะครับ นี่ครับ Change Name อยู่ตรง ตัดต่อใหม่นี่ครับ ตัดต่อท้ายวิดีโอนะครับ ตัดต่อ ท้ายวิดีโอ โอเคครับผม อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ